มาทอดมะเขือม่วงหรือมะเขือยาวอร่อยๆเอาไว้ทานกันนะคะ ถ้าหากเบื่อทอดแบบเป็นแว่นๆก็ลองมาทอดแบบนี้กันดูค่ะ จะทานคู่กับน้ำพริกกะปิหรือจะทานเล่นๆก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็มาเตรียมน้ำเพื่อแช่มะเขือมะเขือของเราจะได้ไม่ดำแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยด้วยค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่ากะให้ทั่วมะเขือ เกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เกลือละลายจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ วันนี้ยายแต้วได้มะเขือม่วงมานะคะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน จากนั้นก็นำมาปอกเปลือก ถ้าหากท่านไหนไม่มีมะเขือม่วงจะใช้เป็นมะเขือยาวสีเขียวก็ได้นะคะ แล้วนำมาปอกเปลือกตรงที่ติดกับขั้วก็ปอกลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้มีดผ่าครึ่ง แล้วกรีดด้านข้างตั้งแต่ขั้วยันปลายเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็มาพลิกกลับด้าน แล้วเลือกกรีดตรงกลางก่อนเหมือนเดิม ถ้าหากมะเขือลูกใหญ่เกินไปกรีดหรือหั่นไม่ถนัดก็แบ่งทำทีละชิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปแช่ในน้ำเกลือประมาณห้านาที การแช่น้ำเกลือผสมกับน้ำส้มสายชูมะเขือของเราจะได้ไม่ดำ เกลือก็จะทำให้มะเขือมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นด้วยค่ะ ในระหว่างรอก็จะมาเตรียมแป้งไว้สำหรับชุบมะเขือ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์หนึ่งฟอง แป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ ทยอยคนไปเติมไปแบบนี้นะคะ ถ้าหากท่านไหนชอบแบบแป้งกรอบๆหนาๆก็สามารถใส่สองช้อนพูนๆก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันจนเนื้อเนียนแบบนี้ พอมะเขือของเราแช่ในน้ำเกลือครบเวลาก็ออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำลงมาชุบไข่และแป้ง เกลี่ยเกลี่ยไข่และแป้งให้ทั่วๆมะเขือเลยค่ะ มะเขือลูกใหญ่เกินไปแป้งอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ อันนี้ผิดคาดนิดนึงค่ะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบแป้งหนาๆแบบนี้ก็จะพอดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำมะเขือลงไปทอดเลยนะคะ แล้วเกลี่ยกระจายออกมาให้เป็นแพ แล้วโรยด้วยงาขาวงาดำเพื่อเพิ่มความอร่อย ทอดผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ นาที หรือว่าแป้งกรอบก็มาพลิกกลับด้าน เนี่ยค่ะสีสันน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วโรยงาดำอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็ทอดต่ออีกประมาณ สามถึงสี่ นาที และนาทีสุดท้ายก็เร่งให้เป็นไฟแรงนะคะ มะเขือของเราจะได้ไม่อมน้ำมัน เท่านี้เราก็จะได้มะเขือชุบไข่ทอดอร่อยๆสีสันสวยงามไม่จำเจ จะทานคู่กับน้ำพริกกะปิก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำวิธีนี้ทานกันดูค่ะ